สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แทงทะลุช่องนะแหล่งรวมการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกรายการที่เข้มข้นและแม่นยำที่สุดณตอนนี้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอแค่คุณเชียร์ฟุตบอลแทงทะลุช่องพร้อมที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เรามีเกมสำคัญที่ไม่ควรพลาดนะทีมชาติไหนจะเป็นตัวเต็งแท็กติกของแต่ละทีมจะเป็นยังไงนักเตะคนไหนฟอร์มกำลังร้อนแรงวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบจัดเต็มเลยนะครับ และแน่นอนที่สุดครับเราจะมาสรุปผลการแข่งขันนะวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนและการคาดการณ์เกมก่อนนะ เรียกได้ว่าเรามีครบถ้วนเลยนะครับที่แทงทะลุช่องนะ ถ้าคุณคือแฟนบอลตัวจริงนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์และก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการวิเคราะห์เด็ดๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลยนะพี่นะสำหรับคู่แรกของเราวันนี้นะครับอังกฤษพบกับทางด้านของแอลเบเนียมาดูกันว่าความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้จะเป็นยังไงกันนะไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับนัดแรกระหว่างทีมชาติอังกฤษครับและทีมชาติแอลเบเนียจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะณสนามเวมบลีย์สเตเดียมในกรุงลอนดอนอังกฤษนะครับ สิ่งที่ทำให้การพบกันในลอนดอนครั้งนี้เนี่ยมีความน่าสนใจเป็นพิเศษคือโทมัสทูเคิลนะครับจะได้เปิดตัวในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนสิงโตคำรามหรือว่าโค้ชนั่นเองนะของทางด้านทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งเขาได้รับการแต่งตั้งเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะ ภารกิจแรกนะครับสำหรับโค้ชชาวเยอรมันคนนี้นะครับคือการคว้าตั๋วสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกนะโดยอังกฤษไม่ควรที่จะมีปัญหานะครับสำหรับการบรรลุเป้าหมายนี้นะ แม้ว่าผู้ชนะกลุ่มที่จะได้สิทธิ์ไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เนี่ยทีมชาติอังกฤษอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างง่ายโดยมีเซอร์เบียเป็นคู่แข่งหลักนั่นเองนะครับ ทัวร์นาเมนต์การคัดเลือกเริ่มต้นสำหรับสิงโตคำรามเนี่ยด้วยสถิติที่โดดเด่นนะครับอังกฤษไม่เคยพ่ายแพ้ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเลยโดยมีสถิติไม่แพ้ติดต่อกันถึง สามสิบเอ็ด แมตช์นะครับและชนะ ยี่สิบสาม นัดก่อนหน้านี้ทีมชาติอังกฤษเคยเริ่มต้นการคัดเลือกฟุตบอลโลกด้วยการแพ้เพียงครั้งเดียวนั่นเองนะ นั่นคือแพ้เยอรมันในเดือนตุลาคมปี สองพัน นะครับในแมตช์สุดท้ายที่สนามเวมบลีย์เก่านั่นเอง ผู้เล่นน่าจับตามองนะครับทางด้านของมาคัสแรชฟอร์ดครับกองหน้าแอสตันวิลล่านะลงเล่นให้กับอังกฤษครั้งสุดท้ายในเกมอุ่นเครื่องที่บราซิลเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่สร้างความประทับใจให้กับกุนซือชาวเยอรมันนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทางด้านของแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะ แข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้นะครับติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว หกสิบ นัดนะยิงได้แปดประตูแต่กลับไม่ได้อยู่ในแผนของทางด้านโค้ชคนเก่าอย่างแกเรธ เซาเกตนะครับอดีตกุนซือนะ เนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและถูกตัดชื่อออกจากทีมชาติชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง ขณะเดียวกันยังพลาดในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยนะครับ ในส่วนทางด้านของอัลเบเนียครับทีมชาติอัลเบเนียได้ตั้งเป้าที่จะคว้าที่สองในกลุ่มนะเพื่อพยายามผ่านเข้าสู่รอบฟุตบอลโลกเพลย์ออฟนั่นเองนะครับ เมื่อ สอง ปีก่อนครับทีมของซิวินโยนะถึงรอบสุดท้ายของฟุตบอลชิงแชมป์ชาติยุโรปนะถึงแม้ว่าจะจบในกลุ่มอันดับสุดท้ายก็ตาม แต่ก็ทำให้มีความประทับใจไม่น้อยเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ตั้งแต่นั้นนะความมั่นใจของทีมเนี่ยกลับลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ด้วยผลการแข่งขันที่ค่อนข้างย่ำแย่ครับในเนชั่นลีกนะในกลุ่มที่มีทางด้านของสาธารณรัฐเช็กนะครับและก็ยูเครน ตามด้วยทางด้านของจอร์เจียนะทีมอัลเบเนียสามารถเก็บได้เพียงแค่ เจ็ด คะแนน และจบอันดับสุดท้ายของกลุ่มทำให้ตกชั้นสู่ดิวิชั่น ซี นะครับ ที่น่าสนใจคือทีมชาติอัลเบเนียเนี่ยยังไม่เคยเอาชนะทีมที่ติดอันดับ สิบ ของฟีฟ่ามาได้เลยนะ ซึ่งอังกฤษอยู่ในกลุ่มอันดับดังกล่าวนะครับ ปัจจุบันอินซีมีสถิติแพ้ไปถึง สิบเจ็ด จาก สิบเก้า นัดที่พบกับทีมที่ติดอันดับ สิบ ดังกล่าวนั่นเองนะ สถิติย้อนหลังครับในการพบกันนะระหว่างทีมชาติอังกฤษนั้นดูมืดมนสำหรับทีมชาติอัลเบเนียมากเลยนะครับ หก นัดแพ้ทั้ง หก นัดเลยนะ โดยมีผลต่างประตูรวมอยู่ที่ หนึ่งต่อสิบเก้า นะครับ ล่าสุดที่พบกันคือในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งล่าสุดนะ ซึ่งสิงโตคำรามชนะอัลเบเนียไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ และถล่มคู่แข่งได้ที่เวมบลีย์ ห้า ประตูต่อศูนย์นะ ในส่วนของคาดการณ์ผู้เล่นครับ อังกฤษนะคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูครับ จอร์แดนพิกฟอร์ด กองหลังครับ ลีวายโควิล มาร์คเกฮี ไควอลเกอร์ กองกลางครับ ริสเจม ไมลูอิสเกลลี่ ตัวนี้ตัวใหม่เลยจากอาร์เซนอลนะ จอร์แดนแอเดสันครับ แล้วก็ดีแคนไลส์นะ กลางรุกครับทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดและจูดเบลลิงแฮมนะ หน้าเป้าสูงสุดครับเป็นทางด้านของแฮร์รี่เคนที่ฟอร์มกำลังดีเลย และคาดว่าจะได้ตำแหน่งกัปตันทีมในชุดนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านแอลเบเนียครับ คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะ ผู้รักษาประตูครับโทมัสทราโคซ่านะครับ กองหลังครับอีวานบอลิอู นาซืออาลีจี อารินอาเยตี และทางด้านของอาริอันอิสไมลีนะครับ กองกลางครับคาซิมลาซี ยาเบอร์ รามาดานี คริสเตียนอัสลานีครับ กองหน้าครับเรมานาย เอเนสมูซี และก็เนดิมไบยามีนะ นี่คือคาดการณ์ผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้ง สอง ทีมนะครับ เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่เปิดศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเลยนะโซนยุโรปนะครับ ท่านใดที่สนใจคู่นี้เนี่ยสามารถเข้ามาตามได้เลยนะพี่นะ สำหรับผลการคาดการณ์นะครับ ส่วนตัวเนี่ยที่แทงทะลุช่องคาดการณ์ว่าคู่นี้จะจบที่สกอร์ สามศูนย์ หรือ สี่ศูนย์ นั่นเองนะ เป็นอังกฤษที่จะเก็บชัยชนะได้ในเกมแรกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะอังกฤษกับแอลเบเนียนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันคู่ต่อไปได้เลยนะพี่นะ กลับมากันต่อครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับโปแลนด์พบกับทางด้านลิทัวเนียครับ โปแลนด์เรียกได้ว่าเจองานง่ายตั้งแต่เริ่มสำหรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปเลยนะ โดยพวกเขาจะเปิดบ้านพบกับลิทัวเนียนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในเกมนี้คาดหวังอยู่แล้วนะครับ ที่จะจบว่าจะเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนกลุ่ม จี ให้ได้นะ เพื่อโอกาสในการเข้าไปเล่นในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก รอบสุดท้ายนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องความพร้อมเนี่ยโปแลนด์นั้นเรียกใช้ผู้เล่นที่เด่นๆเข้ามาเพียบเลยนะเรียกได้ว่าตัวจริง สิบเอ็ด ตัวนี่คือคัดมาอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูคัสโคฟสกี้นะครับแยนบานาเรกครับยาคุบคิวิออครับแมตตี้แคชครับยาคุบโมเดอร์ครับยาคุบคามินสกี้ครับเซบาสเตียนซิมัสกี้คริสตอฟปิออนเทคและสุดท้ายไม่ท้ายสุดครับโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้นั่นเองนะ ส่วนลิทัวเนียครับต้องปวดหัวกันตั้งแต่เริ่มเลยนะเพราะว่าต้องไปเยือนโปแลนด์ถึงถิ่นเลยนะครับซึ่งเกมนี้ถ้าหากว่าเขาบุกไปเก็บได้หนึ่งแต้มก็จะเป็นการเปิดหัวที่ดีสำหรับพวกเขาไม่น้อยเลยนะเพราะนี่จะเป็นโอกาสเล็กๆนะครับให้ได้ลุ้นเข้าไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านความพร้อมครับลิทัวเนียจะนำมาโดยทางด้านของเอวินาร์เกิร์ตโมนาสครับ ยุสตัสลาติสคัสครับเอวินาร์เกิร์ตไวนิสครับเฟดอเซนิกครับเปาลิอุสโกลิบิคัสครับกาวิดัสกิเนติสครับและก็กิติสเปาลาคาสและท้ายสุดครับทางด้านของอามาดัสกูซิสนั่นเองนะ นี่คือรายชื่อผู้เล่นที่เตรียมความพร้อมมาอย่างดีของลิทัวเนียนะครับ สภาพทีมและผลงานล่าสุดครับทีมชาติโปแลนด์นะครับแม้ผลงานจะไม่สู้ดีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เอ ก็ตามนะแต่ว่า แพ้ให้กับสกอตแลนด์น่ะหนึ่งประตูต่อสองนะแล้วก็โดนโปรตุเกสย้ำอีกหนึ่งประตูต่อห้าแต่ทีมก็ยังคงมีนักเตะคุณภาพสูงอยู่นะครับ อย่างเช่นทางด้านของโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้นะกองหน้าตัวเก่งนะครับที่อยู่กับบาร์เซโลนานั่นเองนะในฤดูกาลล่าสุดนะครับ ค่อนข้างสร้างความแตกต่างได้เลยนะในเกมรุกนะครับ ส่วนทีมชาติลิทัวเนียครับผลงานเนี่ยไม่ค่อยน่าประทับใจนะในยูฟ่าเนชั่นลีก สี่นั่นเองนะครับ โดยแพ้โรมาเนียเนี่ยหนึ่งประตูต่อสามนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทีมที่มีนักเตะอย่างนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างปั่นป่วนนะนักเตะค่อนข้างเรียกได้ว่าไม่ได้ใช้ชื่อชั้นแต่ว่าใช้ความเก่าเนี่ยเข้าสู้นะ ผลงานในลีกระดับสูงไม่มีเยอะก็จริงแต่ว่าด้วยความเป็นที่ไม่ต้องเล่นกดดันเยอะนะก็ทำให้ปั่นหัวทีมฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ สถิติย้อนหลังครับในการพบกันระหว่างโปแลนด์และลิทัวเนียนะห้าเกมหลังสุดนะครับโปแลนด์ชนะสามเสมอสองนะครับโดยมีผลต่างรวมประตูอยู่ที่เก้าประตูต่อสองนะนัดล่าสุดที่พบกันเนี่ยย้อนกลับไปในปีสองพันสิบแปดเลย โดยทางด้านของโปแลนด์ถล่มลิทัวเนียถึงสี่ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวเชียวนะ มาดูกันที่ระบบคาดการณ์ครับ ระบบและก็แผนการเล่นที่คาดการณ์ไว้นะสำหรับแทงทะลุช่องที่มองในคู่นี้นะครับ ทีมชาติโปแลนด์นะครับคิดว่าจะใช้ระบบสามห้าสองนะเน้นครองบอลแล้วก็โจมตีริมเส้นนั่นเองส่วนลิทัวเนียเนี่ย คาดว่าจะใช้หลังห้าเหมือนเดิมนะครับระบบห้าสามสองนะเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับแล้วก็เล่นเกมสวนกลับที่รวดเร็วนั่นเองนะพี่นะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ครับ ทีมชาติโปแลนด์นะผู้รักษาประตูครับวอชเชสนี่ครับกองหลังครับปอตอสเบรสกี้ครับคามิลกลิกนะ หรือว่าคามิลกลิกก็ได้นะครับยาคุบคามินสกี้นะครับอาตูเยเซียครับกองกลางครับกาเซโนเปเล่ครับคริสตอฟปิออนเต็กครับและก็มาเตอุสคามิล กองหน้าครับโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ครับอาคาดิอุสมิลิกและก็คามิลโกซิกนะ ในส่วนของทางด้านทีมชาติลิทัวเนียนะครับผู้รักษาประตูครับเอมิลิอุสซาวิลิสครับ กองหลังครับ อาตูลิสซิสกัสครับวาดิลาโฟคอฟนะอิกนาตัส อิกนาตัส สตานคิวิซิอุสนะครับ มาวิซัส เซคิสลิสนะครับ กองกลางครับอาตุลัสบูคาครับ วิตาลิอุส สนีคัตครับ แล้วก็เอสกาเลตยานเควินิซิอุสนะ แหมชื่อแต่ละคนนี่เท่จริงๆเลย กองหน้านะครับอามินิซัสนิคิสครับ แล้วก็โดมินิกัส สตานคิวินิซิอุสเช่นเดียวกันนะ เรียกได้ว่าในทีมของลิทัวเนียเนี่ย แต่ละชื่อผู้เล่นเนี่ยคัดมาดีที่สุดในประเทศแล้วนะพี่นะ ทีนี้เรามาดูวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนกันบ้างนะ โปแลนด์เนี่ยเรียกได้ว่าเกมบุกค่อนข้างดีนะครับ ทั้งริมเส้นทั้งหน้าเป้านะ การโยนบอลยาวนั่นเองนะ ส่วนลิทัวเนียก็เน้นเกมรับนะครับ แล้วก็เปิดเกมสวนกลับที่ริมเส้นนั่นเอง หรือว่าการโยนยาวเหมือนกันนะ ส่วนตัวมองว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะจบสกอร์ต่ำได้นะครับ แต่ว่าด้วยชื่อชั้นเนี่ยส่วนตัวทางด้านแทงทะลุช่องนะ ให้โปแลนด์นะครับมีโอกาสชนะอยู่ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวเชียวนะพี่นะ เรียกได้ว่าคู่นี้ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่มันไม่แพ้ทางด้านของอังกฤษเลยนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะสำหรับแทงทะลุช่องนะครับในการวิเคราะห์นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันคู่ที่สามได้เลยนะพี่นะ คู่ต่อไปนะครับ มากันต่อในคู่ที่สามครับ อุรุกวัยครับเจอกับทางด้านของอาร์เจนตินานะที่มอนเตวิดีโออุรุกวัยเสาร์วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะเช้าเลยนะครับ จอมโหดครับทีมชาติอุรุกวัยนะครับภายใต้การคุมทีมของมาเซโล บิเอลซานะกุนซือจอมเก่าสายเลือดอาร์เจนตินาวัย หกสิบเก้า ปีนะครับนัดนี้จะต้องคุมทีมชาติอุรุกวัยเจอกับทีมชาติบ้านเกิดตัวเองนะ โดยทางด้านของบิเอลซานะครับทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลย หลังการคุมทีมชาติอุรุกวัยทำให้ตอนนี้พวกเขาเนี่ยมีอันดับ ฟีฟ่า Ranking อยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ของโลกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลยนะ และเป็นทีมระดับเกรดต้นๆของโซนอเมริกาใต้ไปแล้วนะครับตอนนี้นะ สำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะของพวกเขานะครับก็ค่อนข้างน่าผิดหวังเล็กน้อยนะครับ โดยชนะไป หนึ่ง นัดเสมอ สาม นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัดนะ เสมอกับทางด้านเวเนซุเอลานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ แพ้อุรุแพ้ทางด้านของเปรูนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เสมอเอกวาดอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะโคลอมเบีย สาม ประตูต่อสอง และเสมอบราซิล หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะ ระบบการเล่นนะครับ แล้วก็รายชื่อผู้เล่นคาดการณ์นะ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ที่จะเจอกับทางด้านอาร์เจนตินานะ ระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูครับเซอร์คิโอโรเซ่นะกองหลังครับ ไนตันนันเดสครับ โรนันอาราอูโชครับ มาติซัสโอริเวล่าครับ ฟากุนโดเมดิน่าครับ กลาง สาม ตัวครับ มาเรโออูกาเต้ครับ เฟเดริโกวาเวเดนะ โรดิโกเบนตันคู หน้า สาม ตัวครับทางด้านของโรดิโกอากิเร่ครับ ดาวินนูนเยส และทางด้านของมักซิมิเลโนอาราโฮนะ สำหรับทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับ ทีมชาติอาร์เจนตินาภายใต้การควบคุมของเลโอเนล สคาโลนีเนี่ย โค้ชหนุ่มนะชาวอาร์เจนตินาวัย สี่สิบหก ปีนะครับ เรียกได้ว่าพาทีมผู้ชนความสำเร็จมาเยอะแยะมากมายเลยนะ ทั้งการคว้าแชมป์โลกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพวกเขาก็ต่อยอดมาเรื่อยๆนะ จนตอนนี้มีอันดับที่ของ FIFA Ranking เนี่ยอยู่ที่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าตอนนี้พวกเขาคือราชาลูกหนังในบอลเนชั่นแนลไปแล้วนะ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของพวกเขานะครับน่าผิดหวังเช่นเดียวกันนะชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง นะครับ โดยแพ้โคลอมเบีย สอง ประตูต่อ หนึ่ง เสมอเวเนซุเอลา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ชนะโบลิเวีย หกศูนย์ แล้วก็แพ้ปารากวัย สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของเปรู หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นะ มาคาดการณ์นะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและระบบการเล่นนะ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะครับนักเตะ สิบเอ็ด คนนะ ทัพฟ้าขาวครับผู้รักษาประตูครับทางด้านของเอมิเลียโน มาร์ติเนสครับ กองหลังครับนาฮูเอล โมลินา เลโอนาร์โด บาเลดี นิโคลัส โอตาเมนดี และฟาคุนโด เมดินานะ กลางสามตัวครับ เดอปอลครับ เอนโซ เฟอร์นันเดสครับจากเชลซีและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์จากลิเวอร์พูลนะ กองหน้าสามตัวเช่นเดียวกัน นิโคลัส กอนซาเลสครับ อันเซล คอเรอา และสุดท้ายไม่ท้ายสุด อูเลียน อัลวาเรสนะ ตัวยิงดาวดังจากทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับ วิเคราะห์การแข่งขันกันครับ อุรุกวัยนะภายใต้การคุมทีมของมาเซโล เบียลซ่านะมีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีเลยแล้วก็นักเตะหลายๆคนมีฟอร์มที่ดีนะครับโดยในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เนี่ยพวกเขาเก็บไปได้ถึง ยี่สิบ คะแนนนะจากการลงสนาม สิบสอง นัดอยู่ที่อันดับสองมีแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เจนตินาอยู่ที่ ห้า แต้มนะครับ ส่วนทางด้านอาร์เจนตินาเนี่ยพวกเขาก็ต่อยอดการคว้าแชมป์บอลโลกได้อย่างต่อเนื่องนะ พวกเขากำลังพยายามถ่ายเลือดหรือว่าฝึกสอนนักเตะรุ่นใหม่ให้ก้าวมาขึ้นระดับตำนานในทีมชาตินั่นเองนะที่จะต้องอำลาทีมชาติไปนะครับอย่างเช่นเลโอเนลเมสซี่หรือคนอื่นๆนะ โดยช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงรอยต่อนะของทีมชาติอาร์เจนตินาหรือว่าทัพฟ้าขาวของเรานั่นเองนะครับ โดยรอบคัดเลือกครับพวกเขาเก็บมาได้ ยี่สิบห้า แต้มนำเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะ ในเกมนี้ส่วนตัวเนี่ยทางแทงทะลุช่องมองว่า แม้อาร์เจนตินาจะข่มอุรุกวัยอยู่แต่ว่าอุรุกวัยนี่ก็ไม่ใช่ทีมที่จะชนะได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็นัดนี้อุรุกวัยได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยแล้วก็ หวังผลเสมอหรือว่าชนะนะอ่ะเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฟุตบอลโลกแบบชัวร์ๆนั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ย แทงทะลุช่องมองว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับอาร์เจนตินาเลยนะครับในเกมนี้นะ สกอร์ที่คาดหวังได้ในเกมนี้อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะหรือว่าจบเสมอนั่นเอง หรืออาจจะเป็น หน้าที่บาปก็ได้นะอุรุกวัยอาจจะพลิกมาชนะอาร์เจนตินาสองประตูต่อหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะพี่นะ ในเกมนี้ผู้เล่นที่บาดเจ็บแล้วก็ผู้เล่นที่ถอนตัวก็มีดาวดังเยอะแยะมากมายอย่างเช่นลิโอเนลเมสซี่ที่ เข้ามาตรวจสุขภาพแล้วก็มีอาการบาดเจ็บทำให้ต้องถอนตัวออกจากรายชื่อทีมชาติไปนะ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ค่อนข้างมันเลยครับในเช้าวันพรุ่งนี้นะพี่นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันคู่สุดท้ายครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับเจอทางด้านของอัฟกานิสถานนะ เอาละครับคู่สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะสำหรับการวิเคราะห์บอลที่แทงทะลุช่องนะครับ คู่สุดท้ายครับ ทีมชาติไทยครับเตรียมลงสนามพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานนะในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในศึกอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะเวลา สองทุ่มตรงนะครับจากสนามราชมัง กีฬาสถานนั่นเองนะแข่งกันที่บ้านไทยนะครับ มาวิเคราะห์บอลทีมชาติไทยกันครับ ทีมชาติไทยอยู่ที่อันดับเก้าสิบเจ็ดของโลกตอนนี้นะ ภายใต้การคุมทัพของทางด้านมาซาทาดะอิชิอินะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เวียดนามไป สองประตูต่อสาม ในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะ เกมนี้เนี่ยทางด้านของอิชิอิเรียกตัวนักเตะหลักๆกลับมาได้เกือบครบนะครับ ขาดเพียงธีราทรบุญมาทันที่บาดเจ็บนะ จึงไม่ได้เรียกมารวมถึงทางด้านของธีรศิลป์แดงดาที่บาดเจ็บยาวเช่นเดียวกันนะครับ ตัวหลักทั้งปฏิวัติคำไหมครับพร้อมยืนเฝ้าเสานะ เอลิสดอลลอและโจนาธานเข็มดีครับจับคู่ปราการหลังนะ ตรงกลางมีทางด้านของพีรดลฉ่ำรัศมีครับและวีระเทพป้อมพันธ์นะจับคู่กองกลางแนวรุกมีชนะทิพย์สงกสินครับบัญชาเกมฝั่งขวา สุพนัทเหมือนตาฝั่งซ้ายสุภโชคสารชาติและกองหน้าตัวเป้าอย่างพาทริกกุสตาฟสันนะ เราไปดูฝั่งทางด้านของอัฟกานิสถานกันบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกของโลกนะนำทัพโดยทางด้านของอัสมันโตเซฟกุนซือชาวอุซเบกิสถานที่เข้ามาคุมทีมได้สองเกมแพ้รวดให้กับทางเนปาลและทาจิสถานนะ นักเตะที่เรียกมาติดทีมเนี่ยมีแข้งที่เล่นในยุโรปติดมาด้วยนะครับและอาเซียนเนี่ยรวมถึงแปดรายเลยนะ แกนหลักครับมีทางด้านของ โอ วาย อาร์ ซี ซี นะผู้รักษาประตูจอมเก๋าจากอารีนาลีกสวีเดนนั่นเอง เคยดวลกับทีมชาติไทยมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับแผงหลังเนี่ยนำโดยทางด้านของอับดุลนาจีมนะไฮดารีจากวีวีคาเปลลีกเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะ และโทมัสซาฟารีครับคูเบก เอฟ ซี ทางด้านของลีกแคนาดา กองกลางมี playmaker อย่างโอเมดโอปาไซครับจากเปกันบารูลีกอินโดนีเซียนะ กองหน้ามีทางด้านของฟาริสซาดัตครับจากบายังคารา เอฟ ซี ลีกอินโดนีเซียเช่นเดียวกัน และทางด้านของโอมิดมูซาวีครับจากลีกซังงอ เอฟ ซี ลีกมาเลเซียนะพร้อมลงล่าตะข่ายนะครับในเกมนี้นะ ค่าการผู้เล่นทั้งสองทีมและระบบการเล่นนะครับทีมชาติไทยครับระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับปฏิวัติคำใหม่นะครับ ทีมแดนหลังสี่ตัวครับทางด้านของธิตธรอักษรศรีครับพรรษาเหมวิบูลย์โจนาธานเข็มดีสุพนันท์บุรีรัตน์นะ กองกลางครับทั้งรุกและรับเลยนะเอกนิษฐ์ปัญญาครับเบนเดวิสวีระเทพป้อมพันธ์พีรพลชำรัศมีสุพนัทเหมือนตาและพาทริกกุสตัฟสันนะ ทางฝั่งของอัฟกานิสถานนะครับคาดว่ามันจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะ ผู้รักษาประตูครับ โอ วาย อาร์ ซี ซี ครับ หลังสี่ตัวครับทางด้านของจัมเชดอาเซกไซครับฮานิฟีอัสกาและทางด้านของรามัตอักบารีนะ กลางสี่ตัวครับทางด้านของโมซาเวอร์อาฮาดีครับเซลฟีนาซารีซาดัตและทางด้านของโมฮัมหมัดซาริฟนะ หน้าเป้าสองตัวครับทางด้านของฮอสเซนซามานีและโอมิดมูซาวีนั่นเองนะ สถิติที่เคยพบกัน head to head นัดล่าสุดเนี่ยไทยชนะสองประตูต่อศูนย์นะย้อนไปนี่ปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันสิบสี่ เลยนะครับที่เจอกันนะ ทั้งสองทีมเคยเจอกันเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ห้าเกมหลังของไทยครับแบ่งเป็นแพ้สามชนะสองนะส่วนห้าเกมย้อนหลังของอัฟกานิสถานแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับ คู่นี้เนี่ยแทงทะลุช่องนะ เรียกได้ว่าคาดเดาสกอร์ไว้นะครับ ทีมชาติไทยเป็นต่อค่อนข้างมากนะ ทั้งด้วยการได้เล่นในบ้านตัวเองแล้วมีนักเตะที่เรียกได้ว่าใจสู้และ full team แบบนี้นะครับ เกมนี้ แทงทะลุช่องคาดว่าช้างศึกจะเก็บชัยชนะและเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ อาจจะจบที่สกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ได้เลยนะ หรือ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ นี่คือการคาดการณ์และก็การวิเคราะห์ในคู่สุดท้ายของวันนี้นะ ทีมชาติไทยกับอัฟกานิสถานนั่นเองนะพี่นะ เอาละครับ นี่คือ สี่ คู่เด็ดๆนะ ที่คัดมาให้จากแทงทะลุช่องนะ ที่หน้าช่องของเรานั่นเองนะครับ ทั้ง สี่ สนามนะครับ เรามาสรุปผลกันดีกว่านะ ทั้ง สี่ สนามว่าเราจะไปทางไหนกันดีนะครับ สนามแรกครับ อังกฤษกับแอลเบเนียไปที่อังกฤษได้เลยนะ หน้าเป้าแฮร์รี่เคนยิงคมๆนะครับ กองกลางแน่นๆ กองหลังดีๆนะ เรียกได้ว่าคู่นี้สนามนี้นะ อังกฤษเก็บชัยชนะจากแอลเบเนียได้แน่นอนนะครับ ไปกันต่อที่สนามสองครับ โปแลนด์กับลิทัวเนียนะ คู่นี้ให้ไปที่โปแลนด์นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้นะครับ ชื่อชั้นไม่ใช่ปัญหานะ เรียกได้ว่ายิงพังแน่นอนนะครับ สนามที่สองนี้นะ สนามที่สามครับ อุรุกวัย อาร์เจนตินา คู่นี้เนี่ยค่อนข้างสูสีเลย อาจจะจบเสมอก็ได้ แต่แทงทะลุช่องให้ไปที่ทางด้านของอาร์เจนตินานะ เรียกได้ว่าใครตามได้สวนได้นะ สามารถตามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในสนามที่สามนะ ส่วนสนามที่สี่ครับ ทีมชาติไทยกับอัฟกานิสถานนะ ส่วนตัวให้ไปที่ทางด้านของทีมชาติไทยแน่นอนนะครับ เล่นในบ้านตัวเอง แล้ว full team แบบนี้ยังไงเก็บชัยชนะได้แน่นอนสำหรับ friendly match หรือว่าแมตช์กระชับมิตรทีมชาติ National นั่นเองนะ นี่คือ สี่ คู่เด็ดๆที่คัดมาให้ในวันนี้ที่หน้าช่องนะครับสำหรับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ตกหล่นคู่ไหนไปหรือพลาดคู่ไหนไปสามารถไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่บ้านหลังเดิมนั่นเองนะ ท่านใดที่สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมไปเจอกันได้เลยที่บ้านหลังเดิม นี่คือบทสรุป สี่ คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ที่ช่องทีเด็ดแทงทะลุช่องนั่นเองนะ สามารถมาติดตามกันได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะ มาดูกันว่า วิเคราะห์บอลวันนี้จะเข้ากี่ตัวแล้วจะเห็นผลกันแค่ไหนนะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน